เอาพอเอาท้องนอก เอาท้องนอก โอ้ยยังขัดอยู่ขัดอยู่ เอาผมปล่อยก่อน
ระวัง หักแบบไม่รู้เรื่องเหมือนเมื่อกี้อ่ะ เมื่อกี้ก็หักแบบไม่รู้เรื่อง ระวังนะ
พี่ลาวตรงนั้นออกกันก่อนแง่งเนี่ย มันได้ล้มได้ ไม่งั้นมันเหนียวไม่มา ซ้ายมือหน่อยเลยพี่ลาวซ้ายมือหน่อยนั่นแหละมันได้เหนียวมา อันบนอันบน นั่นแหละเหมือนปากฉลามบน อ่ะเดี๋ยวผมจะได้เหนียวมา
เอานะ
เอา
ดีกันนะ
มาแล้วกูไงเงือบแล้ว
ไม่เป็นไรรับผิดชอบ
อ้าวไม่เป็นไร
ถึงโคนนะ
ไม่ต้องขยับเดี๋ยวกูไปหั่น
ถ้าไม่ถึงโคนนี้วันนี้ เฮ้ยโคนได้แล้วเนี่ย ตัดนี้ไม่ถึงโคนเยอะ
ลบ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 
ลบลบ
ถ้าตัดไม่ถึงโคนนะไม่ต้องคุยกันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้
โอ้โห นี่ก็พูดอยู่นั่นแหละเขาไม่เห็นแล้วเขากำลังไล่อยู่เนี่ย
ไอ้
โอ้โหตายแล้ว
ถึงโคนไม่ นะ แล้วไม่ต้องมาเรียกนี่
กูเก็บเชือกไว้ถูกเลยที่เอ๊ะ
จำไว้นะ
ที่โกน
เอาให้เด็ดยอดกินสบายๆ
ดิ
ไม่เอาไม่เอาโคนถ้าไม่ถึงโคนไม่ต้องคุยนี่
เลย พอแล้วแค่นี้ก็พอเอาไว้
น้องเขาแค่ให้เล็มลงมา
ไงนะ
เขาจะกินยอด
เดี๋ยวกินไม่กินกันพี่ดาว จะปล่อยไว้ต่อเลย
โคนนี้ตัดไม่ได้หรอก
เฮ้ย
พี่ดาว ตรงนั้นเดี๋ยวผมเหนียวให้ต่อหนึ่ง
ตรงนี้ต้องเหนียว
ใช่
ไม่เหนียวไม่ได้
เดี๋ยวต้อง
ไม่เหนียว
แล้วเสียหมดจะตัดราคาไปเลย
ไม่เหนียวไม่ได้เอามา
เดี๋ยวก่อนสิ
เนี่ย เนี่ยไหน
ดู ไม่บาท ไม่บาท
จะไม่ตัดนะ
อีแต่ลูกใหญ่ๆสวยๆเนาะ
จะขายมาลุมได้สัก50 บาทบอกไอ้เหย
มีแต่ลูกใหญ่ๆสวย
เหนื่อยด้วย
ค่ากาแฟสักหน่อยมั้ง
เออไม่ใช่ค่าไปตัด เอาบอกมาสิ
ๆนั่นแหละไอ้ที่พาไปกินนี่แหละค่าตัดมะรุมอ่ะ
เดี๋ยวถ้ากูตัดอีกไอ้เหี้ยใครมาเอาฟรีนะโมโหด้วยนะ
เนี่ย ถ้าตัดนี่นะ
เดี๋ยวเก็บก่อน
เออ
แล้วเดี๋ยวต่อจากนี้ไปโคนนี่เดี๋ยวให้มาตัดเอง
อ้าว
โคนพวกเลย ตัดไม่ถึง
แน่นเปี้ย <laughs> อย่าไปหักลงใส่นั่นนะ
มันไม่ตัดโคนใช่ไหม
ตัดสิ
เอ๊ะถ้าตัดโอเคตัดก็คุยกันมันถ้าไม่ตัด ผมไม่บอก
นี่ไง
ตัด
เยอะเป็นไงแค่นี้ก็พอแล้ว
ไม่พอนี่
แค่นี้ก็สวยแล้ว
ไม่สวยไม่สวย ไม่สวยเลยเนี่ย ไม่สวยงามเลย
โอ้
สวยขี้เกลือนะ
เอาได้
ทำงานเดี๋ยวไปดูนะไม่ว่าเขาไม่ตัดหลังคาเขาจะมาตัด ตัดโคน ถ้าไม่เชื่อ
พ่อมันจะไม่โดนหลังคาเลยไม่หักมาทางเนี้ย มันจะโดนหลังคาน่ะหักมาทางนี้
พี่เราไม่โดนหรอกเราเบาะอีกทีแล้วก็เนี่ยวะ
เออ
เบาะเนี่ยเบาะไฟเนี่ย จึ๊กเดียว จึ๊กเดียวนิดเดียว
ผมตัดใจไม่ถึง
นิดเดียวจึ๊กเดียว
อุ้ย
พอ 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 พอเอากระทากมาหลุดแล้ว พี่เราดันมา ไม่ต้องเชื่อเสี่ยวทึบ
ระวังเออ
เรื่อง ลง
เออ
ตัด
เรื่องเอาเนี้ยมาลงไป
ไม่
เรื่องมัน
เกลือตัด
ลงไปบาง โลเลยเว้ย ตัดทิ้ง
เดี๋ยวมันเลิกเดี๋ยวเรา
ระวังระวัง
เอาแล้วลงแล้ว เอาไปแค่นั้นแล้วเดี๋ยวมาเก็บเนี่ยเชือกมา เอาไปให้พี่ติ๊ม ไหน บอกนะบอกนะ
ตัดทำเกลือตัด ยกสายตามาว่า แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วถ้าเดี๋ยวเลิก
โอ้จบไปแล้วจบแล้ว
ตัวจริงแล้วตัดโคนก็เนี่ย เรื่องจริงไม่ได้พูดนี่พูดเรื่องจริง
เออดีคุณดันไม่แตกหมด
เนี่ย ร้อน ถ้าไม่งั้นนะ
ตอนนี้เรากำลังตัดต้นมะรุมกันอยู่นะคะ <coughs>
อ๋อ ของล่างของล่าง ของโน้นเลย ตึงอยู่นะ เอาเสียลงแล้ว
เอ็นเต็มที่อ่ะเผื่อตัวเองล้มด้วยนะ
ถ้าไม่ เดี๋ยวถ้ามันลงปั๊บเดี๋ยว เราไอ้นี่ก็ตัดอ่ะจริงนี่พูดเรื่องจริงไม่เคยโม้ ไม่เคย เนี่ยดูจะ
เอาลองดึงนี้ลง
ตัด
ยัง เวลามันขัดอยู่ต้องท้องใน มันได้ยัง ท้องใน
เอ็นแล้ว เอ็นแล้ว
เอาดิ ดึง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 
เอ
เนี่ยโห
ล้มแล้วจ้า ล้มแล้ว
โหล่า
ถึกเด็นี่ไม่ถึง
เหลือแต่ต่อ
นี่ถ้าตัดแค่นี้นะ
เหรอ
เอ
ถ้าพอ
ว่า
นี่โทรมาตัดเลย
จบภารกิจจ้า เดี๋ยวเราก็มาเก็บยอดมะรุมเรามาเก็บลูกมะรุมกันนะจ๊ะ
เสร็จแล้วสองสาม 7 วัน
แล้วก็จะเล็มนะจ๊ะ
มัน มา